สวัสดีค่ะทุกคน มิ้นเองนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเหมียวไมมินค่ะ
เหมียวไมมินค่ะ
อันนี้เป็นแขกรับเชิญในช่องของมิ้นนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อชิกกี้ค่ะ
ชิกกี้ แนะนำตัวดีๆ พี่อ๋อมมี่นะคะ
Chicken
ชิคเก้นไม่ใช่แล้ว
อันนี้เป็นคลิปที่ 30 ในช่องของมิ้นแล้ว
13
อันนี้ buffalo
30
นี่สมาชิกอีกคน
นี่ buffalo
นี่สมาชิกท่านหนึ่งนะคะ
อันนี้เป็น สามีของคุณชิกกี้ ชื่อว่าช็อกโก้
แนะนำ ช็อกโก้
หมดอะไรเลย
วันนี้เรามาเที่ยวที่ดูบัวนครปฐมกันนะคะ
แพ้ข่าวเลยบอกว่ายังโสดอยู่ไม่เอา
มาดูเจ้าเต่าน้อยต้วมเตี้ยมกันเถอะ นี่ มีสองตัวเลย มาดูน้องกวางกินอาหารกันค่ะ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวให้กระต่ายดีกว่ากระต่ายที่ไม่มี
กระต่ายดีกว่ากระต่ายน่ารักรู้จักกระต่ายที่อุ้มเนี่ย
อันนี้อุ้มไม่ได้หนังปิดหรอก
อันนี้ผู้คนมาดูกวาง
ฟางกาเฟลเรียกฟาง
กวาง เที่ยวตามคุณชิกกี้กันนะคะ นี่ เจ้ากวางน้อย เราจะเดินดูรอบๆกัน ไปค่ะ
อิสราเอล
นี่มีจักรยานคันเล็กสำหรับเด็กน้อยด้วย ถ้าเรามาเสาร์อาทิตย์จะมีของขายแต่วันนี้มาวันศุกร์ก็เลยไม่มีอะไรขายนะคะ
โอ้โห จะหยิบรถซะหน่อย
อะไรเครื่องมือทดสอบ เรา
โอ้
ว่าเราจะกล้า
จะตาย
สะท้านสะเทือน
คืนนี้เอาข่าวนอกลู่คืนนี้
และนี่ก็คือผลพวงของการเล่นอะไรแผลงๆด้วยความโมโหก็เลยถีบไปสักทีนึงค่ะ เต็มแรงเลย เมื่อพี่อ๋อมอยากจะลองเป็นเด็กน้อยที่ขี่จักรยานคันเล็ก มินก็เลยต้องสานฝันด้วยการช่วยดึงค่ะ ซึ่งพี่อ๋อมขายาวมาก แต่จักรยานคันนิดเดียว มาดูความสู้ชีวิตกันนะคะ อ๋อ เป็นพี่ที่รถเล็ก
มันก็เลยใช่ ไม่เอาเดี๋ยวเขาด่าเอา
นี่คือเด็กน้อย
วันนี้ใครด่าหัวแล้วนะ
กี่ขวบแล้วคะ
พอเหอะ
กี่ขวบแล้วคะ
จริงๆเราก็น่าจะอยู่ตรงนี้ได้นะ ย้อนไหว
เงี้ยเงี้ย
ใส่อารมณ์ด้วย โอ้ โหเดี๋ยวขอฟังพอ
อะไรเหงา
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ไงอ่ะ
คนเหงา
ทรงตัว
มีดอกกล้วยไม้สวยมาก บรรยากาศชิลสุดๆค่ะ แบบสีดีเวอร์ เพลงก็ชิลๆ มาดูความน่ารักน่าเอ็นดูของเจ้าเมียแคทตัวจิ๋วกันนะคะ
มากเลยอ่ะ
น้องรอใครอะลูก
นี่ก็นั่งนี่ตัว นี่หน้าเหมือนไอ้จังทำไมไม่ปากเท่านี้นะ
น่าเหมือนจัง
เอาแล้วไม่ได้เจอตัวแล้ว
ใช่ไหมหนูก็ใช่ไหม
ให้ดูนะ
เล็บไปยัง
นอนนะคะ
ไหน โอ้โหโฟกัสมากเลยอ่ะ
พอกันแล้ว
เอาเขี่ยมีเขี่ยด้วย
มีเสียงด้วย ทำไมเวลานอนกันแบบเหมือนแบบแผลอะ
ดูแน่นอนเนี่ย
หมดอะไรตายอยากไหนใครของเขาเห็น
จับนิ้วดินะ
ไหน ไม่จับเนี่ยเลยไหนขอ
เอ้ย
จับนะต้องขามือ
จบ
นี่
อย่างเงี้ยได้
ขอจบพุงหน่อย จบพุงหน่อยได้ปะ
ที่มันนี่ชี้ไปที่
อย่าไปแดะแย่ปาก พุงนิ่มมาก
บอกห้ามแกล้งน้องกันไหมห้ามแกล้งน้อง นี่
ทำไมน้องนอนแบบบทอะไรตายยากขนาดนี้
มันเหมือนเยลลี่ใช่ไหม
เมื่อมิ้นอยากจะลองทดสอบการฝึกการทรงตัวดูบ้างค่ะ ชิลมาก
อีกแล้ว ใต้รองเท้าดำมาก
ไม่ใช่ย้อนหลัง ไม่มี อันนี้คือรูปรีวิว ถ้าพยักหน้าแต่เราก็ไม่รู้เลยว่าอะไร ถือกล้องมุมคนใกล้ไป โอ้ย โคตรอัพ
มันม่วง
เมื่อการเล่นชิงช้าแบบธรรมดาโลกไม่จำก็จึงต้องสรรหาวิธีการเล่นแปลกๆแบบนี้อีกแล้วค่ะ
หมุนกลับดิหมุนกลับ ไม่ใช่ให้หมุนกลับ ได้ส่งตัว ถ้ามันล่วง เดินดิอ่ะเดินเลย เดิน
เป็นช้างชาวหน้าช้าง
เช้าเช้า
แค่อันเดียวยังสั่นยิกยิกเลย เอาละครับ
เดี๋ยวนะทิม
เริ่ม
แม่ขับจักรยานไม่ได้เลย
เริ่มอ่ะ
มันโยกขาแม่ไม่ไปแล้ว
เดิน
เออนิ่งๆอ่ะ
นี่มันโยก
โยกซ้ายโยกขวาเฮ้ยอันนี้นิ่งอันนี้นิ่ง
ต้องค่อยๆเดิน
เออนิ่งก่อนนะ
นิ่งสุด
เออไป เราจะโฟกัสอันไหนก่อนดิ
เจอแล้วไม้วัน
ได้ไม้วันแล้ว ได้ไม้วันนี้
เอาพ่อโยกดิ
อ๋อผมมาเฉลยแล้ว
โยกโยกโยก อ่ะโยก
ปู่ทำมาให้ละวัน
เอาวัน
ไม่วันไม่ขึ้นเลย
วัน มันดูคอ
วันทูเอาวันทู
วันทูทีโฟ
ไม่เป็นไร
ไฟ
เอาวันทูก็แพ็กเกจ
มาเลยนะ ขึ้นเชียร์หนูขึ้นไหม
จะโอ้โห
นี่ดูนี่ฝั่งนู้นนี่
ลาสิเพน
ฮะ
นี่ดูกระโดดนะ
ยา
แล้วพอหันมาเงี้ยหันมาใส่กล้องแหว่อย่างเงี้ย
พอแล้ว
เนี่ยหน้าทิ่ม
นึกถึงไอ้นั่นเลยอะไอ้ลูกแดงๆที่บ้านอะ
มันต้องเล่นให้หา เอาดูเล่นหนึ่งที่นี่
เมื่อคุณพ่อของพี่อ๋อมสร้างมาตรฐานไว้สูงแล้ว มิ้นก็ได้โดนกดดันให้ทำม้าหัวทิ่มบ้างเหมือนกันค่ะ มาดูความพินาศกันนะคะ
อะไรเฮ้ย
ยัง ถึงแล้วไปฝากได้แล้วยังไง
แล้ว
โอ้อีกหน่อยทีนึงโอ้
อีก
ไม่สำเร็จ
โอ๊ย ไม่ออก
เฮ้ยอย่าดิ้น
ยังพยายาม
เอาอย่าดิ้นดิเออ
ปีนกันนะคะ
ปีนค่ะ
ไปปีนคนเดียวเถอะ
เราก็ทำให้คุณดูลำบากไง
เมื่อก่อนตอนฉันเด็กๆอ่ะฉันเล่นในนี่
อ๋อเขาปีนแบบนี้ เขาไม่ได้ให้ไหลลงมาแบบเมื่อกี้
ก็ให้ไปลงทางนู้น
มันขึ้นได้ลงได้
แล้วแต่ใครจะขึ้นจะลงใช่ไหม
มันถึงได้มีรูแหละปีน
แล้วก็ลงทางนู้น
เรามาลองเชือกกันนะ
ล่วง
เรียบร้อยค่ะ
เย้เป็นไงคะยากง่าย
ไม่ยากเท่าไหร่
ไม่ยากเท่าไหร่เลยค่ะ ถ้าเขานั่งยังไงนะ
แล้ว
นั่นแหละเอาขา
ยี่ โอเค อันเดียวที่
ไม่ใช่มันคืออันเดียว มันคืออันเดียวเออนั่นแหละเออนั่นแหละ ไม้เล็กไปว่ะ เออนั่นแหละแกว่งแกว่งเลย เอาพอดีพออันหนึ่ง พออันหนึ่ง เดี๋ยวหัวเค้ก แล้วก็ลืม
มันหมุน งานเล็กอ่ะ
เดี๋ยวหันหัวมาเค้ก
ผิดผิด
โยกเยกเออ
คิดแกว่งนี่แกว่งแกว่ง
น้ำท่วมไม่
แกว่ง
เสา
หมุนไงแล้วหมุนดิ
เสา
หมุนดิ
เสา
หมุนกันนี้
เสา
หมุนไงอันนี้หมุนได้แล้ว
เนี่ยหมุนดิพ่อหมุนพ่อหมุน หมุนอีกหมุนอีก
เอาขาขึ้นดิ
หมุนอีกหมุนก่อนหมุนก่อน
เอาขาขึ้น
ไม่หมุนก่อนหมุนอย่างเงี้ยเอาขาขึ้นเอาขาขึ้น
เมา
หมุน
เดี๋ยวกูเมา
รีบเก็บไม่ อะไรนะ
เจ้าเข้า
อย่างนี้ดิ
กลับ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  เฮ้ ปักเปิด
อะไรติดคอ นอน
ใครหิว
หนูหิวแล้วลูก
อุ้ยทำไมอ่ะ
หนูหิวเหรอ
ทำไมอ่ะแกะให้น้องกิน
น้อง มีแครอทไหมคะ
มานี่เร็ว
ไปลูกวิ่งมาแล้ว นี่วิ่งมาแล้วนี่
เฮ้ยวิ่งมาแล้วเฮ้ยหลายตัวแล้ว
แค่ครับ
ตอนนี้ละหายก็ตายเลย
แครอท
เฮ้ยรับเองด้วย
น่ารัก
นี่เราไปนั่งตัวนั้น
อุ้ยตอนนี้ก็ขอ
นั่งข้างนั้นนะ
ไหน
ครับยังอยู่
ยืมไปจิงโจ้เลย
เคี้ยวกันใหญ่เลยไปทางนู้นมาทางนู้น
นี่ขยับดูนี่
อันเดียวกินไม่นานนม
นี่ขยับดู
น้อง
อ๋อน่าสวยนั่นน่ะ
จะไม่หิว ใครหิวหิวเปล่า
ใครหิว
อยู่อะไรมันอิ่มจนนอนแล้วเนี่ย
ไอ้ตัวนั้นกินน้ำละ
มานี่มา
ไอ้นี่มาแล้วนี่มาแล้ว เฮ้ยมาขอกินว่ะ
มานี่มาเนี่ย
เฮ้ยน่ารักอะ
พี่อ๋อมพี่เอาบ้างไหม
เฮ้ย
นี่
ให้หลังบ้านจะตาย
ไม่เป็นไร ทางนู้นทางนู้น
ไม่หิว
จะไป
หิวไหม หิวเปล่า
ไอ้นี่ขอ
เชื่อ
ถ้าจะไม่
เดี๋ยวนี่เนี่ยไอ้นี่ไอ้ลูกเนี่ย
กิ๊กเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย โอ้มันดมขา
ไงลูก
อันนี้หมดไปทอดแล้วล่ะ ไอ้ถ้าที่อาหารที่ให้กินก็คือตามในบ้านนี้ ที่จุดตัวดำน้ำวานเขาอยู่ท่อนข้างล่าง
อาทิตย์นี้กินทีไม่กินเสาร์อาทิตย์
หมดวานแล้วท่านเขาอยู่ที่ไหน
ไหน ไม่เอาหรอ
ใครหิวอีก
ตัวดำทำหล่น
ไงลูก
เข้ามากองกันอยู่ตรงนี้นะเขามาวางไว้เนี่ย
ไงลูก
จะหมดแล้ว
มันจามด้วยอ่ะ ไงอ่ะโอ้ยเต็มเลยอ่ะ
ตามมานี่เจอ
หมดแล้ว
ทางนี้ไม่ได้ตัวนู้นยังไม่ได้เลยหนู ตรงที่อ่ะ
ตัวนี้ยังเดินว้าวุ่นอยู่เลย
เย้ พี่เอาเพิ่มไหม
เหรียญได้
นี่ น้องกระต่ายน่ารัก เมื่อกี้เพิ่งให้แครอทไปนะคะ อุ๊ยวิ่งมากันใหญ่เลย น่ารักทุกตัวเลย ขนนุ่มด้วย พี่ไม่มีแล้ว หมดแล้ว โดนรุมล้อม ตาเอ๋ นี่ก็ต่ายตัวใหญ่ ไม่จับ มาดูแพะใช่ไหม น่าจะแพะ เบ้
หมอให้ดูก่อน ไหนดู ไหนดู ได้เรียนบ้าง
ปั่นเป็ดกันนะคะ
อ๋อมันไปได้แค่นี้ดีกว่าไปฝั่งนั้นไม่ได้นะ
ใช่ไปได้แค่นี้ เราเลี้ยวซ้ายไป เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปนะ
ออกคันโยกพี่นี่คือไว้บังคับใช่ไหม
ใช่
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ดูบัวนะ
นะคะ ปั่นนะคะ อันนี้ปั่น
แต่บัวอยู่ทางนู้น
อันนี้ปั่น
ปันปันปันสองขาปันปันปัน
ซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่นดูจะมีแรง บรรยากาศสวยมาก มองไปข้างหลังนะคะ
นี่เป็นแบบ
นี่เป็ดเราสีแดงนะคะ
ห้องน้ำ
แล้วเพิ่มว่ามันก็สีแดงทุกตัวแหละยิ้มหน่อย มันจะยิ้มมาชน นะคะเลี้ยวขวาแล้วนะคะ
ไม่มีสัตว์อะไรเลย
ชิลมากเลยนะคะ น่าเกลียด ไป เราตรงไปนู่นเลยเฮ้ยมันมีปลาด้วยอ่ะ
มีป่า
เอ๊ะตรงนี้วะ
อีต้าน่ากลัว
อย่า ยิ่งขี้ขลาดกันอยู่
วนกลับก่อน วนกลับก่อน
เป็นจะได้รู้ว่าไอ้นี่กับไอ้เข้ไหนเร็วกัน
รีบวนกลับก่อน ไปแล้วนะ กลับแล้วนะ
กลับแล้วกลับแล้ว อย่าพูดเลยผวาดิ
หนูก็กลัวดิ ดูหนังเยอะ
อาปากกัดตุดเรือ
แบบเวลาอะไรหางโผล่มาเนี่ย
ใช่ก็กลัวดิ
เฮ้ย อาปากกัดตุดเรือเงี้ยครับแล้วตุดเรือเริ่มรั่วไง
อีเต้า
คิดไม่คิดก่อนกูอีก กูรู้เลย
ไปแล้ว
มันนั่งเงียบเลย มันใช้แรงอย่างเดียวเลย
ร้อนสุดๆโอ้ย เดี๋ยวเร็วดูช้าเลย
โอ้ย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 
ตุดหัวมึง ไม่ตุดแตกก็มึง
มาทัวร์ชมกันนะคะ ตอนนี้แดดประมาณสัก38องศาได้
มี temperature อยู่กับตัว
นี่ดอกบัวสวยงามมาก เรามีตากล้องคนสวยเป็นเน็ตไอดอลนะคะ
ทางด้านนู้นนะคะ ก็จะมีเรือเป็ด เอาไว้ให้ปั่นนะคะ นี่ ถ้าเป็นทางโซนนู้นก็จะเป็นที่เราปั่นเป็ดมาเมื่อกี้นี้ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ายังไม่ร้อนพอ
ร้อนมาก
ถ้าถามว่าร้อนไหมตอบเลยได้ว่า ไม่
ผิว
สระไอหอหีบมอม้าไม่โทรค่ะ ไม่แบบนั้นเลย เราจะไปถึงจุด สุดทางเลยนะคะ นี่อันนี้จะเป็นจุดชมวิว แล้วเดี๋ยวเราจะมองเข้าไปข้างในนะคะ นี่นะคะ ดูบัวของแท้
นี่สุดแล้วนะคะ
โดด
นกบินแล้ว
นกบินเลยอะ
โดนทีเดียว
ตกใจ นี่นะคะ อันนี้พอเราเดินมาสุดทาง สุดทางจริงๆสุดทางแล้วนะคะ
สุดทางมาก
เราก็มองย้อนกลับไปนะคะ สวยมาก
เป็ดน่ารักมากดูดิเนี่ย
ไหนเป็ด อุ้ย
ทุกซุ้มเลย
เป็ด กล้องมองไม่เห็น
ยังซูมเป็ดได้ไหม มีทุกซุ้มเลย
เป็ด
แล้วอยู่กันแบบอยู่กันเยอะมาก
อันนั้นเป็ดมีชีวิตนะคะ แต่ถ้าอันนี้จะเป็นเป็ดถีบ
<laughs> นี่เป็นเรือเป็ด
ปั่นเป็ด เขาเรียกว่าอะไร เรือเป็ด
เรือเป็ดมาเรามาถ่ายแต่กล้องกันมากดีกว่า
ตากล้องเขิน
สลับกัน
ทำไมอะตากล้องเดินกลับ
นี่ค่ะ นี่คือคนที่อยู่เบื้องหลัง
นี่ตอนนี้มาอยู่เบื้องหน้าแล้ว
ใช่ค่ะสลับกัน
เขินนะเนี่ยมองย้อนกลับเลยอะร้อน
<laughs> มา กับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง <laughs> จะออกไปเตะตูดมา <laughs> นี่แต่กล้องของเราเขินมากนี่ค่ะ ดอกบัว นี่คนสวย คนสวยโพธาราม <laughs> นี่ ทุ่งดอกบัวอันกว้างใหญ่ พบเด็กซนหนึ่งอัตรา นี่ค่ะสวยเวอร์ หูลมดี โอเคจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย มายีดไอติมกันจ้า นี่60 บาท น่ากินสุดๆจริงค่ะ
ร้อนมากเลยนะ
เหงื่อไหลขย้อย
เอ้ยเรือนี่ไปฝั่งนู้นได้ไงวะ
นี่เจอ
เรือเนี่ยไปฝั่งนู้นได้ไงวะ
ไม่มันเอาลงฝั่งนู้นอยู่แล้ว
อืม ข้ามมาไม่ได้หรอก
เปิดให้หน่อย
อยากกินนี่ก่อนเลย
อร่อย เห็นเหงื่อไปเป็นเลย ใหญ่ชัดมาก วันนี้ดูมีแขกรับเชิญเยอะเนาะ
มาเร็ว เอ๊ เอ๊ อะไรอ่ะ ไหนเข้าไปจ้ะ
โดยในคลิปนี้นะคะมิก็ต้องขอบคุณพี่อ๋อมอาภพแล้วก็คุณปู่กับคุณย่านะคะ ที่พาไปเที่ยวดูบัวคาเฟ่สนุกแล้วก็มีความสุขมากๆเลย ขอบคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปนี้จนจบหวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ enjoy ไปกับคลิปของมิ้นนะคะ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือว่ากดคอมเมนต์เพื่อกำลังใจมิ้นกันนะคะ จะได้มีคลิปใหม่ๆค่ะ มิ้นก็จะขอจบคลิปด้วยการเต้นเพลงโรกับพี่อ๋อมนะคะ skill การเต้นจะเป็นยังไงก็มาดูกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย